ขณะที่ทางกองบัญชาการกองทัพไทยค่ะดำเนินการมอบทุนการศึกษาแก่บุตรกำลังพลผู้เสียสละในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ประจำปีนี้ซึ่งถือเป็นการสร้างขวัญกำลังใจอันสำคัญให้กับบุตรหลานกำลังพลผู้เสียสละนะคะให้มีโอกาสทางการศึกษาอย่างต่อเนื่องพร้อมกับการเป็นพลังอันสำคัญในการพัฒนาประเทศชาติต่อไปในอนาคตค่ะ กองบัญชาการกองทัพไทยโดยสำนักงานพัฒนาภาค 4 หน่วยบัญชาการฐานพัฒนาค่ะและหน่วยขึ้นตรงในสังกัดได้จัดผู้แทนผู้บัญชาการฐานสูงสุดในการลงพื้นที่เพื่อไปให้กำลังใจและดำเนินการมอบทุนการศึกษาแก่บุตรของกำลังพลที่เสียชีวิตและพิการทุพพลภาพจากการปฏิบัติหน้าที่รักษาความสงบเรียบร้อยในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ประจำปีนี้รวมทั้งสิ้น 22 ทุนนะคะให้แก่บุตรหลานที่มีภูมิลำเนาอยู่ใน 8 จังหวัดภาคใต้ สำหรับทุนการศึกษาที่กองบัญชาการกองทัพไทยมอบให้ในครั้งนี้ไม่เพียงแต่ช่วยแบ่งเบาภาระค่าใช้จ่ายด้านการศึกษายังเป็นแรงใจสำคัญค่ะต่อครอบครัวของกำลังพลผู้กล้าให้บุตรหลานได้มีโอกาสทางการศึกษาอย่างต่อเนื่องเจริญเติบโตอย่างมั่นคงพร้อมก้าวเป็นพลังสำคัญในการพัฒนาประเทศชาติต่อไป นอกจากนี้นะคะยังถือเป็นการแสดงออกถึงความห่วงใยและความเอาใจใส่ของกองบัญชาการกองทัพไทยที่มีต่อครอบครัวกำลังพลตอกย้ำถึงเจตนารมณ์ของผู้บัญชาการฐานสูงสุดค่ะที่จะยืนหยัดดูแลและอยู่เคียงข้างครอบครัวผู้เสียสละทุกนายเพื่อเป็นเกียรติประวัติอันยิ่งใหญ่และเป็นแรงบันดาลใจให้สังคมได้ตระหนักถึงคุณค่าของการเสียสละเพื่อประเทศชาติพร้อมจะดูแลครอบครัววีรชนผู้กล้าอย่างต่อเนื่องเพื่อเป็นพลังใจสำคัญในการรักษาความมั่นคงและความสงบสุขในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้สืบไปค่ะ